สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้าวลูกตาล channel ค่ะ ท้องฟ้ามื้อนี้พี่น้องจ๋าฝนรินปรอยๆมาเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวเพิ่งมื้อนี้ จะตามติด พ่อขมอดไปอีกจากมื้ออีกมื้อนึงเนาะพี่น้อง เพราะว่า จะไปเคลียร์โอ้ยหม้องนี้ก็บ่ทันได้นั่นอยู่พี่น้อง ฝนรินใส่เมื่อคืนนี้ฝนตกใส่เปียกเบิดอีกแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่งกันว่า ทางไหน เราท่านบุอันติดเพิ่มไปเนาะเพราะเมื่อวานนี้เราบอกว่าเราเมื่อย เห็นบอกว่าบ่รู้ว่าสติกเกอร์สิพอบ่พอ จั่งใด จั่งค่อย อันนี้ด้านนอก ด้านนอกนี่กันน้ำกัน กันน้ำกันฝนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากันน้ำกัน กันอิหยังเกาะที่เพิ่นว่านั่นแหมจ้ะเนี่ยตัวเนี้ยอันนี้คือกันเด้อจ้ะแต่ตัวข้างในน่ะตัว ไปสั่งให้เลาแต่บ่แน่ใจว่ามันกันหยังได้บ่ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกมันอยู่ข้างในจ้ะแต่ว่าข้างนอกนี่แบบมันเป็นกันน้ำกันนั่น ไอ้นั่นจ้ะเป็นสติกเกอร์ธรรมดาเนาะพี่น้อง ติดเพราะมันติดเพื่อความสวยงาม ติดเพราะมันบ่ บ่โล้นหลายซื่อนะจ้ะพี่น้องจ๋า ติดแล้วแล้ว เดี๋ยวสิไปเบิ่งโอ้อ้าว โอ้ เฮ็ดกล้องหลังไว้พร้อมตัวนั้นน่ะพี่น้องจ๋า มาอยู่สูงแท้กล้องหลังไง มาอยู่สูงแท้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่ง เบิ่งทางในกันจ้ะ อ๋อมันเบิดอีหลี บ่พออีหลีพี่น้องจ๋า เราบ่ทันได้จัดทำความสะอาดทันได้จัดเรียบร้อยเด้อพี่น้องสายฟงสายไฟบ่ทันได้จัด อันนี้ด้านนี้มันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยว เปิดทางนี้เบิ่ง อ่าอันนี้ด้านนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ กับตรงกลางนี่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเหลือหม้องสีชมพูบ่รู้ว่าเราจะติดบ่ เดี๋ยวจะสั่งมาให้เราอยู่พี่น้อง ไปหาเบิ่งก่อนแต่ว่าฝั่งนี้ติดได้ครึ่งเดียวจ้ะเหลือโซนนี้ กับด้านล่าง นิดหน่อย เดี๋ยวสั่งให้เราอีกจักม้วนนะพี่น้อง มันม้วนละร้อย ทั้งหมดมันร้อย ร้อยสิบหกบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิสั่งให้เรานะพี่น้องเฮ็ดพอติดพอมันบ่ พอมันบ่เป็น หอยสังกะสีซื่อๆนี่ล่ะจ้ะติดเพื่อความสวยงามธรรมดา ว่ามันมันสิพออันบ่มันบ่พอ เออบ่รู้ว่าม้วนสีขาวเหลือบ่เนาะเพราะว่าจะให้เราติดด้านนอกอีกพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เอ่อ พี่หมอดเรามีภาร มีภารกิจเนาะพี่น้อง จะไปทำธุระก่อนแล้วก็ค่อยสิได้เตลิดไปอั่น เบิ่งงานแมคโครเนาะจ้ะไปเฮ็ดงานแมคโครให้เพิ่นให้มันแล้วจ้ะ อากาศก็ครึ้มฝนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ เอาแม่นหยังล่ะทองมี เป็นไรลูกเอาข้าวให้กินแล้วเด้ เป็นหยังอีก หือ เป็นหยังเอาไปไปเป็นหยังไปย่างไปเบิ่ง เห็นค้างเห็นเอิ้นแต่มื้อเช้านี้เราบ่รู้ว่าเป็นหยังพี่น้องจ๋า ไปไปเบิ่งเด้อ ไปไส เกิดหยังขึ้น ไปย่าง ไปพาแม่ไปเบิ่งดูอิหยัง เสียงเอิ้นแบบนี้แต่มื้อเช้านี่จ้ะแต่บ่ย่างมานำ เสียงไปแต่อั่น แต่นั่งอยู่ก็ไป เอิ้นไปนั่ง ฮ้องอีกอีกอยู่ค้างจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นอิหยังไปย่างไปเบิ่งนำเขา ไปย่าง คือหยัง หึ เอ้าเป็นอิหยังซั้นเดะพี่น้อง ไป ย่างนำทองมีทองมีเอิ้นไปไส ฮ้องอีกอีกอยู่เว้ยจักสิพาเราไปไส ไปไสล่ะ หึคือบ่มีหยัง มีแต่นายายนุ่ยล่ะเนี่ย พู้นน่ะ มีแต่ข้าวยายนุ่ยล่ะงามหลายพู้นน่ะพี่น้องจ๋า น้ำบ่มีแล้ว คันฝนบ่ตกมาสิจั่งใดเนี่ยแต่ว่าอั่นเนี่ย ไร่นี้มีมีมีน้ำเด้อจ้ะไร่นี้ ไปย่างนำก้นไปดูสิพาเราไปไส โอ้ยไปบ่ได้ดอกนะนะขากิ่งไม้พ่อมอดเธอตัดขวางทางไว้ โอ้เขายังหน่วยงามเลยพี่น้องจ้า มานะ แปลงนี้มีอันน้ำอยู่ แต่ว่าแปลงนี้บ่มีน้ำ แปลงนี้บ่มีน้ำจ้า แห้งขบโขอยู่พี่น้อง บรรยากาศ สดชื่นนี่ลีเด้อจ้าตื่นเช้ามาเห็นแต่ความเขียวชอุ่มเนาะพี่น้องโอ้สดชื่น ช่วง ช่วงหน้าร้อนเนาะต้นไม้มันก็บ่เขียวมันแห้งมันแล้งเนาะโอ้เหลียวไปไสก็ร้อนไปเบิดจ้ะพี่น้อง หน่อกล้วยเตย เป็นตาเกิดบ่ล่ะพี่น้อง ไปจ้ะ มื้อวานนี้ก็บ่ได้อั่น เดี๋ยวมื้อนี้ไปก่อนพี่มื้อนี้เดี๋ยวสิเอาอั่น เอาเสียมติดรถไปนำก่อนพี่น้อง เพื่อได้ไปอั่นขอหน่อกล้วยเพิ่นมาปลูกนำเนาะพี่น้องจ้า หน่อกล้วยมาลงทุ่งนานำ แต่บ่รู้ว่าเตยจะได้ไปกับพี่มอดบ่เนาะ รอเบิ่งก่อนจ้ะเพราะว่า มันบ่มีคนอยู่ทุ่งทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง มื้อวานนี้แม่นยายหนุ่ยอยู่ให้ กับทองมี มื้อนี้บ่รู้ว่ายายหนุ่ยเลาสิได้ออกมาบ่เนาะพี่น้อง เอาความเขียวชอุ่ม สบายตา ของท้องไร่ท้องนามาฝากพี่ ฝากน้องคือเก่าแล้วจ้ะ นี่ล่ะ ความสดชื่น เห็นสีเขียวแล้วเราก็สดชื่นสบายตาเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ เอามาฝากพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมกับช่องต้าวลูกตาล channel กับบรรยากาศบ้านๆท้องไร่ท้องนา ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เข้าไปอ่านอยู่เด้อพี่น้องจ้าบางท่านเตยอาจจะตัดตอบทันได้เบิดเด้อพี่น้องเตยจะทยอยทยอยตอบไป อ่าเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวทยอยตอบไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องจ้าต้องขออภัยเด้อถ้าตอบล่าช้าแหน่ก็ได้พี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมคลิปขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณความเมตตาจากทุกๆท่าน ขอบพระคุณหลายๆจ้าจำพบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า